ในเช้าวันหนึ่ง พระอาจารย์สองรูปกำลังเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่ห่างไกล ระหว่างทางพวกท่านพบกับหิมะหนาทึบ ขวางทางเดินจนไม่สามารถเดินทางต่อได้ จำเป็นต้องหยุดพักแรมอยู่ข้างทาง พระอาจารย์รูปแรกใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพักผ่อน บ้างก็นั่งเล่น บ้างก็นอนหลับอย่างสบายอารมณ์ ขณะที่พระอาจารย์รูปที่สองนั่งสมาธิอย่างเคร่งครัดตลอดวัน พระอาจารย์รูปแรกมองเห็นดังนั้น จึงกล่าวตำหนิพระอาจารย์รูปที่สอง ท่านเอาแต่จมอยู่ในสมาธิทั้งวันไม่สมควรเลย ชีวิตนี้มีสิ่งอื่นที่ควรทำอีกมาก พระอาจารย์รูปที่สองมิได้ตอบโต้ด้วยความโกรธ แต่กลับชี้มาที่หน้าอกตนเองและกล่าวด้วยความถ่อมตน ในส่วนลึกของจิตใจข้าพเจ้า ยังขาดความหนักแน่นมั่นคง ข้าพเจ้าจึงไม่อาจหลอกลวงตนเอง หรือแม้แต่ผู้อื่นได้ ขอพูดตามความจริงตั้งแต่เริ่มบำเพ็ญภาวนา จิตใจข้าพเจ้ากลับไม่เคยสงบอย่างแท้จริงเลย เมื่อได้ยินดังนั้น พระอาจารย์รูปแรกจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ถ้าสิ่งที่ท่านพูดเป็นความจริง ลองเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์การภาวนาที่ผ่านมา เพื่อสิ่งใดที่ถูกต้องข้าพเจ้าจะรับรองให้ ส่วนสิ่งที่ผิดทางข้าพเจ้าจะช่วยชี้แนะให้ พระอาจารย์รูปที่สองจึงเล่าประสบการณ์การภาวนาที่ผ่านมาอย่างละเอียด เมื่อเล่าจบ พระอาจารย์รูปแรกกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง ท่านไม่เคยได้ยินหรือว่า สิ่งที่เข้ามาทางประตูไม่ใช่สิ่งล้ำค่าของที่บ้าน พระอาจารย์รูปที่สองนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยถามด้วยความสงสัย ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าควรทำเช่นไรต่อไป พระอาจารย์รูปแรกยิ้มเล็กน้อยและให้คำแนะนำ หากท่านต้องการเผยแพร่พระธรรม ไม่ว่าคำพูดหรือการกระทำใดๆ ต้องมาจากจิตใจที่แท้จริง เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงแก่นธรรมที่ท่านเข้าใจอย่างลึกซึ้ง จิตของท่านต้องหนักแน่นมั่นคงพอที่จะต้านทานสิ่งต่างๆได้ ไม่ไขว้เขตามอุปสรรคหรือสิ่งยั่วยวนภายนอก คำพูดนั้นมิใช่เพียงคำแนะนำธรรมดา แต่เป็นดั่งแสงสว่างนำทางให้พระอาจารย์รูปที่สองกลับมาทบทวนตนเองใหม่ การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงมิได้อยู่ที่การยึดติดในพิธีกรรมหรือรูปแบบใดๆ หากแต่อยู่ที่การดำรงจิตให้หนักแน่นในแก่นธรรมและถ่ายทอดสิ่งนั้นด้วยความจริงใจ